สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะพี่น้อง อยากกินซอยจุว่าซั่นพี่น้อง เกือบเลี้ยวรถนำก็บ่ทันเบรกจนลากล้อ พิกัดก็อยู่บ้านดงยายเภานะคะ ตรงไปก็สิไปเป็นสตึกนะคะ พาเมียนำหา อั่น ร้านเนื้อสดว่าซั้นพี่น้อง มาได้อยู่พี้ เกือบติดสตึกพี้ อยากกินซอยจุ๊ว่าซั้นว่า หลังจากที่เราไปซื้อเนื้อวัวมาแล้วนะคะ นี่เลยจ้า ตี๋เล็กกลับมาฮอดบ้านก็หั่นเรียบร้อยจ้า เนื้อสดสดเด้นดึกตึกตึกตึก บู๊ย เว้าซะคือนะพี่น้อง อันนี้ก็แจ่วขมขมนะคะ ตี๋เล็กเฮ็ดนะคะ ก็จะเป็นผักแจ่ว กินแบบง่ายๆนะคะ ถ้าไปซื้อเขากินมันได้หน่อยเดียวนะคะ มันบ่ได้หลายคือจั่งเราเฮ็ดกินเองนะคะ ก็เลยเว้าไปกลืนน้ำลายไปเด้อบาดนี้ น้ำลายแตกแล้วเห็นของหวานปานผีปอบ เห็นตับหวาน เอ้า ตับหวานบ่มี เขาลืมตับบ่ เขาลืมตับให้เราติ เนื้อสดสดอยู่เลยนี่พี่น้อง เขาลืมเอาตับให้ติ อืม ขมอำลำ
เปียก
มันขมแล้วเลยนะ
ใส่บีบ่ทันได้ใส่เพีย
อืม เขาบ่ชอบ
สุกแล้ว
แตกปั๊วใส่หน้าเจ้าของซะ ฝั่งนั้นก็กำลังคั่วเนื้อนะคะ คั่วนำซอยจุ๊นำว่าซั้นว่า ก็หาตอนน้อยน้อย
อืม ว่า
อิหยังติดปาก
เตียง
ข้าง ลูบเบิ่งเอามือลูบเบิ่ง
แหม
ม่วนม่วน
แม็กมันเขียวอยู่ปากไหม
อืม แซ่บบ่ ขมดีบ่
อืม
แจ่วแซ่บบ่
เนื้อหวาน
อืม แต่ก่อนน้องแน็กกินบ่เป็นเดะพี่น้อง พอพากินไปกินมา อยากกินแต่เจาะซอยจุ๊บัดนี้ โลละตั้งว่าสามร้อยเท่าใดนะ หนึ่งโลสามร้อยเท่าใด โลหนึ่งนี่สามร้อยห้าสิบพี่น้อง แต่ว่าตี๋เล็กสั่งมาครึ่งโล เพราะว่าคันซื้อมาหลายกินบ่เบิด อ้าม อร่
อืม
อย หลายๆคนก็สิขี้เดียด หลายๆคนบ่กินนะคะ แต่ว่าวุ้นก็หมอก็ห้ามคือกัน แต่ว่าวุ้นก็อดบ่ได้หมอห้ามกินของดิบ เพราะว่าวุ้นผ่าหัวเข่ามา แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้อีหลีพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำเด้อ
เตรียมทายขี่กระตือ
แต่ว่าก็ถ่ายพยาธิอยู่พี่น้อง เอ้า เทิงกินดิบเทิงกินบักแตงโมบัดนี้ โอ้ยตายมันเคยเข้ากันติ
อืมอืมมันแซ่บ
พอครัวแล้วไป
จ้า
เนื้อย่างหวานมันนะ
เนื้อสด อันนี้ก็สิเป็นลาบสุกนะคะ ตีเลยเห็นมาซอยจุนี่ก็สิของโปรดลูกชาย
นุ่มบอลเนี่ย
หืม
เนื้อค่อยดีบ่
ซอยจุ
หวานจ่วยแซ่บบ่ผมส่วนปลายกระแสคือเก่านะพ่อ
ซอยจุยั่วๆจ้า
ลวกบ่ ลวกบ่นี่
อืมไทย
จะเบิ่งดีเลยพี่น้อง อืม
เอ้า
โอเคพี่น้องเราพอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็พาพี่น้องมากินซอยจุนำกันเด้อจ้า แน่แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง เมนูเด็ดเย็นนี้ซอยจุกับลาบวัว แม่นบ่ลาบงัวคือขัวเนื้อ
แม่น เอิ้นลาบก็ได้เอิ้นคั่วก็ได้เอิ้นจั่งใดก็ได้แบบ
โอเค เอาแน็กอีกคำหนึ่ง ยั่ว เอฟ ซี เนี่ยเร็ว
อืม
ยั่ว เอฟ ซี เนี่ยคำหนึ่ง
นึกภาพตอนเที่ยงคืนนั่งเบิ่งบ่าวเฒ่ากินซอยจุ
<laughs> เอาบ่าวเฒ่ากินไหน
เด้อครับเด้อ
เออ
คำบางคนตาเหลือก
อ๋อ
อืมล่ำขนาด
<laughs> บังขนตาเหลือกพะนะ <laughs> บัดนี้
บางคนบางคน
ว่าโอเคพี่น้องไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายค่ะ